I I <laughs> โอเค งั้นเปิดกล้องค่ะ ขออนุญาตเปิดกล้องทุกคนนะคะ
หิวเขา
เปิดกล้องก่อนนะคะ เราจะทักทายกันก่อนค่ะไหนสวัสดีคุณครูก่อนลูก สวัสดีคุณครูหน่อย
เขาก็
ไอ้นุ่นเปิดหน้ากล้องแน
แต่ตำบักหุ่งวะ
ผู้ใดเฮ็ดอีหยังสูขัวขาขัวขาอยู่
เนยเนยเปิดหน้ากล้องหน่อย
แต่ตำบัก
เป้เป้เปิดหน้ากล้องหน่อยอ่า
เปิดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน ไหนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไหนไม่สวัสดีเลย เออ สวัสดีค่ะ อ่า นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่การเรียนภาษาอังกฤษนะคะ กับครูแอนนะคะ ห้องสามทับสองเนาะ อันดับแรกคุณครูขออนุญาต share screen ก่อนเลยนะคะ
เฮ็ดหยัง
เอาละ ใครทำอะไรเหรอ <laughs>
กูได้ตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ยหิวเด้
เขาเชื่อว่าในกินอยู่ได้นี่ คือหิวเนาะ
เอา
ไผเฮ็ดหยังสู
บัดนี้
อีนู่น
อีหยังล่ะ
ยังละนู่น
เฮ็ดหยัง
กูกล้องเบิ้ง
อีหยัง
ครูขอโทษ
กูกล้องเบิ้งอีนู่น
ครูใช้แบบรวดเร็ว
บ่ว่าเปิด
มีใครจำคำตอบเมื่อกี้ได้ไหม เป้จำได้ไหม
ไม่รู้ค่ะเบิ่งบ่ทัน
<laughs> ดูไม่ทันใช่ไหมคะ อ่า ไม่เป็นไร
เบิ่งนำก็บ่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะพูดอีกครั้งหนึ่ง ครูจะย่อลงมาให้ลดลงมาอีก ให้มันจำง่ายขึ้นนะคะ Reported speech มีสามชนิดครูบอกไปแล้ว ทีนี้บอกวิธีการง่ายๆสามอย่าง หนึ่งนะคะ หนึ่งก็คือเราต้องเริ่มต้นด้วยคำพูดนะคะ เอาใครเริ่มเขียนก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆสิ เธอทนุถนอมเราหน่อย อย่าพึ่งใช้นะลูก แม่บอกตกใจอยู่ซื้อมีคนเขียนหนา ยังไม่ทันได้เห็นหยังเลย นะคะ <laughs> อ่า in introductory verb นะคะ ก็คือคำกริยาที่จะนำไปสู่การการเอ่อนำเสนอคนอื่น การกล่าว การรายงานคนอื่น เช่น she told me that เห็นไหมคะ she told me that อีกอันนึงค่ะ we inform her that he said that อันนี้เราจะได้ยินบ่อย I point out เอ่อขอโทษค่ะ I point out that he claimed that they thought that they explained that she added that แล้วก็ she whispered that คืออยากจะบอกว่าส่วนใหญ่นักเรียนจะได้ใช้คำนี้ he said that กับ she told me that หรือ he asked me นะคะ อันที่สองที่นักเรียนจะต้องทำการเปลี่ยนก็คือ tense นั่นเองนะคะ tense ของประโยค ซึ่งมันจะต้องเก่ากว่าเดิมนะคะ ในกรณีที่มันเป็นอะไรอะในกรณีที่มันเป็นขึ้นต้นด้วยเอ่อ past sim นะคะ เอาละเก่ากว่าเดิมยังไง เช่น present sim ก็เป็น เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมหน้านี้มันเป็นแบบนี้ล่ะ
อ้ายไปกดวาดรูปใส่
ฮัลโหลใส่ใจ
บ่รู้กัน
เดี๋ยวนะ
ปิ้วปิ้ว
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง
นั่นที่มีคนบาดใจเนาะ วาดหัวใจใส่
เอ๊ะอ่าจาก present sim เป็น past sim นะคะ present perfect เป็น past perfect
โอ้ยสู้บ่ได้ดอกเว้ย
อืม เดี๋ยวครูขออนุญาตแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ครูว่ามันมีปัญหาด้านไฟล์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เฟมเฟมคือจอยเถอะเฟม
<laughs>
ว่าซ่าน
วาซานแสดงว่าไม่ได้ดูไม่ได้เห็นเฟรมจริง ๆ ใช่ไหมนี่ ถึงบอกว่าเฟรมจอย วาซาน
เจอจะในกล่องบ่
หยุดสอบ
กีฬาสีได้จัดครับ
กองกี่ตัวไงไม่ได้จอย
<laughs>
ว่า
กีฬาสีได้จัดต่อไหมครับ
หืม
ตัด
จะ จะมีกีฬาสีไหมครับ
ตัดตัดต่อ
ไม่มั่นใจนะลูก เพราะเนื่องจากว่ายังเลื่อนไปเรื่อยๆ
นี่
เลื่อนไปไม่มีกำหนดจ้า
จ้า แต่ว่าตอนนี้ก็
โอเน็ตก็เลื่อนสอบใช่ไหม
อืม teacher ไม่มั่นใจนะลูก เพราะว่าเขาพูดว่าเอ่อ
เดอก
ให้เลือกเอาว่าสอบไม่สอบใช่ไหม
แมนอยู่บ่จบดอก
ดูเก่า
<laughs>
ม
น่าสงสารเหลือเกิน
เรียนเรียนจบม. สามด้วยใช่ไหมครับ
เออ เลื่อนการจบมสาม เพราะว่าจะได้จบตอนเดือนอะไรนะ
<chuckles>
มีนาหรือพฤษภานะครูจำไม่ผิดอ่ะ นะคะใครรีบแก้นะคะ
ตายแล้ว
ใครที่ติดศูนย์
พฤษภาค่ะ
เออ
ครับ
อ่าอ่า มาดูอันแรกนะคะมาแล้วมาแล้วลูก
ปีของคู่นี่ล่ะถาม
มาแล้วครูแก้ไขเสร็จแล้ว
ไปที่ แก่แล้ว
นะคะ present simple นะคะ
อ้าย ติดศูนย์ ไอ เอส เฮ็ดแรง บ่มาเข้าสอนให้ติดอ้ายเสย
จ้า ทีมทีม เดี๋ยวค่อยแก้ ไอ เอสนะลูก
ทุกคนให้เรียนกัน
ทีมทีม เดี๋ยวค่อยแก้ ไอ เอส ลูก ฟังครูก่อนนะ
ครับผม
อ่า present simple นะคะถ้าจะให้เก่ากว่า
ครับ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 
ก็เป็น past sim หรือ past con นะคะ present perfect เปลี่ยนเป็น past perfect นะคะ ส่วน past ที่เป็น past sim อยู่แล้ว ก็เป็น past perfect หรือ past perfect con เหมือนเดิมนะคะ เอาละทีนี้อันสุดท้าย future future simple ก็เปลี่ยนเป็น
บาลูกกันนะ
would ตามด้วยช่องหนึ่งไม่ผันเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ อีกอันนึง can พวกนี้ออกพวกพวกช่วยพวกนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นช่องสองเหมือนกันนะคะ ยอดมาแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นช่องสองเช่นเดียวกัน ก็คือจะเป็น can เปลี่ยนเป็น could เปลี่ยนเป็นอะไรคะอ่ะ can เปลี่ยนเป็น
โอน
could งั้น will จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูกเมื่อกี้
จ้ะ
Can เป็น could will เป็น
วูดโบแมน
เอ อนี่เด็กปั้นของครูเด็กสร้างแก้ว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 
แก้ว
อ่ะ
ผู้เมยน้ำแก้วแห้งอ่า ต่อมา is am are ช่องสองของ is am are คืออะไรลูก
เจ็บเจ็บเจ็บ
ให้เรายิงปืน
<laughs>
เรื่องอะไรได้
Was were ไม่มีใครตอบเลย อย่าเพิ่งเล่นลูกอย่าเพิ่งเล่นเอาแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ครูใกล้จะจบเนื้อหาแล้วนี่นะคะ อ่า
ปืนมัน
ต่อมาค่ะ have has ก็เปลี่ยนเป็น had นะคะ have has had ก็เปลี่ยนเป็น had was were ก็เปลี่ยนเป็น had been นะคะ
เออ
ง่ายนิดเดียว
ปืน
แต่พวกนี้ให้ระวัง ถ้ามันเป็น ing หรือว่าเป็น
แต่บริกินมาให้
past participle หรือว่าเป็น infinitive to นะคะ พวกนี้แล้วก็มีหรือไม่มีก็ตามนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน โอเคนะคะ เอาละอันสุดท้ายจำให้ได้นะ อันสุดท้ายจำให้ได้นะ ถ้าเป็น this ถ้าเป็น this กับ these เปลี่ยนเป็น those that กับ those แต่ถ้าเป็น here เปลี่ยนเป็น there now เปลี่ยนเป็น
อ๋อเลย
then จำได้ไหมเนาะตายแน่พี่ทีม today เปลี่ยนเป็น
บ่ได้ครับ
that day เอ่อมันจะอยู่ในเนื้อหามันจะอยู่ในเอ่อ Facebook ที่คุณครูโพสต์มาให้เมื่อก่อนนะคะนะคะ
วิดีโอ
this evening that evening นะคะ อันสุดท้ายทายซิว่า tonight มันน่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร tonight น่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร
คือว่า ปืนเลย
ฮะ tonight น่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร ในเมื่อ today มันเป็น that night that day tonight มันน่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร คิดออกไหม
ไผย่างนำทาง
that night โอ้ย
นั่นดิ
ยากคิดบ่ออกบ่ yesterday นะคะก็เป็น the previous day หรือ the day before last week ก็เป็น
นั่น
the previous week นะคะ หรือ the the week before นะคะ ส่วน tomorrow อ่ะถ้าเป็น month หรือถ้าเป็น year ก็จะเป็น previous year previous month the year before หรือ the month before นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น tomorrow ล่ะ มาดูนะคะ
พรุ่งนี้
เออ tomorrow พรุ่งนี้มันน่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นเมื่ออื่นค่ะ
<laughs> เฟรมเก่งมากเลย <laughs> เป็น the following day <laughs> มื้ออื่นเหรอ <laughs> ส่วนอันสุดท้าย the following year นะคะ next year เป็น the following year นะคะ เอาละพร้อมหรือยังครูจะให้เล่นเกมแล้ว พร้อมนะ
เดี๋ยวหนูวาดรูปทาง
อ่าพร้อมนะ ไอ้ปากกาเมื่อกี้เอาออกมาใช้ได้แล้ว <laughs> อ๋อ อย่าเพิ่ง <laughs>
ไม่ได้ทำเด้อ
ใครทำมันเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
เออ ไม่รู้ เดี๋ยวเธออ่ะฟัง teacher นะคะ I love reading books, especially when
สองโมงสองโมง
they have such an exciting plot as this one นะคะ Aunt Molly said Aunt Molly พูดว่า
A B C
อุ้ยฉันรักการอ่านหนังสือมากเลย โดยเฉพาะนะ ตอนที่มันมีตอนที่แบบตื่นเต้นน่ะ เป็นฉากตื่นเต้น อยู่ในหนังสือเล่มนี้ อ่า ทีนี้เราจะทำทีละข้อ
ตอบข้อบีครับ
เราทำทีละข้อนะคะ เอาปากกาจิ้มลงด้านข้างหลังนะคะ ติ๊กลงหนึ่งจุดก็พอลูก อย่าขีดแบบนั้นเพื่อนจะมองไม่เห็นนะคะ
กูได้ขีดเบิ้งเบิ้ง
อ่า เปลี่ยนสีของตัวเอง
อะไรอ่ะ
นี่ไม่ใช่ค่ะ เฉพาะข้อ A ข้อ B อย่าพึ่งค่ะ B อย่าพึ่งทำนะคะ
เอานี่วงใหญ่ๆเอานี่มันบ่อยไฟเห็นน้ำ
อ๋อ
อ่า หนูเอาอันไหน A that I love read
อ่ะ
B อ่าที่สอง
ยังยังอีกอ่ะ
that she loves reading อันที่สาม she loves reading อ๋อธารทิพย์ตอบตอบข้อนี้ ตอบข้อไหนกันแน่เนี่ย อ่านะอืม พี่ทีม ธนพล
ขอ
ยอด เอาอือเอา ยอด เอา ใครอีก มีอีกไหม
ปิ้ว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 
ธนพลเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้อข้อสองเหรอ ดูดีๆนะ เขาบอกว่า I love reading มันจะต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองใช่ไหม ดังนั้น love ก็ต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองนั้นข้อที่ถูกคือข้อ
เอ
ไหนวะ
เอ
A เหรอ ไม่ใช่ B ไหม
<laughs>
ตอบตามหมู่ครับบอกไว้
ไม่ใช่ สุดท้าย
ข้อที่สามถือ
อ่า ข้อสามถูก ไม่กามั่ว ไม่กามั่ว <laughs>
บ่เหลือ
อุ้ย
เยอะเออ บ่ได้กวนเด้อ
มาดูข้อ B ต่อเลยลูกต่อเลย หลังจากที่ Aunt Molly said she loved reading books, especially when เห็นไหมคะ
โอ้
หลัง when เขาพูดว่า they have such an exciting plot as, as this one หนูจะใช้ข้อไหน they have, they had หรือ
They have บ่
he had
They อันแรกถือบ่วะมั่วเด้อ
<laughs>
มั่วเด้อ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก คุณครูกระโดดตบเธอไม่ได้ แล้วครูก็ไม่เคยกระโดดตบเธอด้วยเวลาเธอตอบผิด
อันนี้ค่ะ <laughs>
<laughs> ไกลขนาดนี้ครูไม่มีทางบีบคอเธอแน่ ไอ้เฟรม
ไก่อยู่ค่ะ
<laughs> กะถ้าขับรถไป
หนึ่งศูนย์สาม
บันนนไลกับบ่ไกลได้ล่ะ
โอ้ยอย่ามาท้อ
ไล่เจริญยิ่งโคตรใกล้เลย ผู้ใดนะไก่ๆทางนะอู้ยพอดีเลยอยากกินตำบักหุ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว
บ่ฮู้แล้วผู้ขาบ่ฮู้จักไผบุ
ร้อนตัว เอ๊ะหรือจะไปแถวบ้านหนองว่าดีนะ ไปหาผู้บ่าวนะ
ไปหาไผน้อ
ไปหาไผน้ออยู่หนองหว่าปฏิลาเฟม
ไปเลยปะ
ไปหาผู้บ่าวทีมนะ อยู่ทางบ้านหนองปลาซิวนะทางไปทางนั้นน่ะ
โอ้ยหนทางบ่ดีอย่าไปดอกกู
<laughs> อ้าวเฉลยนะคะตอบอะไรคะหนึ่งผิดอ่าใครตอบ
ลุมหลายโผดคู่
เอา
หนึ่งสองถูกค่ะ they had นะคะ
โอ้ยผมถือสองข้อเลยได้ครับครู
เอ้ยเก่งมาก
บ่แม่นบักกี้เปลี่ยนที่มีโกะ
เปลี่ยนจั่งใดกฎตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนเลย
อือ
แล้วดี
นาน เรียกว่าอายใดเอาอันที่สามอ่ะพิสูจน์อันที่สามเอาคนละสีเลยลูก
เอาตามบักกี้ก่อนขอถาม
พิสูจน์ซิอันที่สามข้อ C
เฮา ขอ
Aunt Molly said she loved reading
เฮาขอสีนี้ นี่
books, especially when they had such an exciting plot as จาก
บ่บ่เอาสีบ่งาม
this one จะเปลี่ยนเป็นอะไรหนึ่งสองหรือสามโอ้ไอทีมตั้งใจยังคักมัมมัมเป้ของ teacher หายไปไหนอ่ะ
บ่ให้ไผเอานำดอกนี่
บุย
<laughs>
ใจร้ายมากเลย ถ้าผิดผิดคนเดียวเลยเด้นี่
เอาเราบอกกันได้
<laughs> อ่ะเฉลยเฉลย เฉลย อันนี้ก็ไม่ใช่
เอาสู่ขอเอาสู่ขอ
อันนี้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นข้อที่ถูก อันนี้สิคะ
ข้อสองเย่ สื่อเสย
ถูกไหม พี่ทีมถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูก
ไม่ครับ ถูกตอบข้อสาม
โอ้ ก็บอกแล้วจาก this เปลี่ยนเป็น that ไงลูกจำได้ไหม this เปลี่ยนเป็น that นะลูกนะ อ่า ต่อไปข้อต่อไปค่ะ อ่า ขออนุญาตนะคะ ลบก่อนเนาะแป๊บหนึ่งอ่ะ อย่าพึ่งลูกให้ครูอ่านก่อน ลบออกไปก่อนได้ไหมคะ โอเค We could have a look at this photo album. It's got all the photo Lucy took on her holiday. เขาบอก Brian said Brian พูดว่า we could have a look เราเข้าไปดูนะ could have a look at this photo album
มันมีเสียงตีนเลย
ในอัลบั้มนี้ก็ได้นะ It's got it has got a lot all the photo Lucy took on her holiday นะคะ
โอ้
เอาละ Brian said ว่ายังไง เฮ้ยทาราทิพย์
อีนู่นมึงถามอีนินบ่
เหงา
เอาไอ้ไอ้นุ่น
นี่เลย
ไอ้นุ่นคือเอาออกล่ะ
มันเดิน
อันนี้ของของ
อ๋อ
เฟรมอ่าเฟรมอันนี้
ใครอย่าบอก
ของไอทีมสองอัน
เอาเบียร์
อ่า นุ่น ทีมนุ่น เฟรม อันนี้ยอดอันสุดท้าย
เนย
ใครอีก
อีเนยดิ
เนยล่ะ เป้ออกไปแล้วเหรอ เป้ไม่เห็นตอบเลยลูก
ภูเขา
เนยล่ะ เนยเนยคือบ่ตอบ
เงิน
ตอบแล้วครูตอบแล้ว
เดือน
ใส
แต่ละเดือน
<laughs> จะไปตอบ
ก็พอใช้จ่าย
อ๋อ อ่าเฉลย ข้อนี้ผิด
ตอบข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งใช่ไหม
ข้อหนึ่ง
ผิด ตอบข้อ
ข้อสอง
สอง ใครถูกข้อนี้
แก้ว
ใครถูก
หนูค่ะ
เอ้ย we have a look at
เบิ่งอีก
at อะไรคะเขาใช้คำว่า
เรียน
this photo album หรือจะใช้คำว่าอะไรคะ
แปดเจ็ด
แอดเดอะแอดเดอะแม่นบ่เอาสู่ขอ
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเฟรมเลือกข้อเดียวสิเป็นผู้หญิงเราจะไม่หลายใจนะลูก
แล้วก็ยา
บุย
เออ แอต
เอาเอาข้อข้อแรกดีนะบ่แม่น
เสียงผู้ใดวะ
ข้อสาม
เสียงผู้ใดวะ
ใครช่วยใครช่วย ใครช่วยให้พี่ช่วย ทีมทีมให้พี่ช่วยเร็ว ให้พี่ช่วยเร็วไม่มีใครรู้หรอกครูแอนไม่บอก เราจะรู้กันสองคน
ครับบ่มี
ผู้ใดอันปีขอซองไว้นั่นเบิ่งก็แล้ว
อ่าอ่าอ่าให้ติ๊กด้านด้านหลังสิลูกมีพื้นที่ตั้งเยอะติ๊กด้านหลังก็ได้ลูก เออ
นี่เด้อระหว่างคนหนึ่งกับคนสองนี่
เอาสามขอเลยบ่ได้บ่
อีเนย
ลูกศร
พอดีหลายใจไหม
เออ
บัว
ว้า
นี่เอาแนวนี้เลย
เดี๋ยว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 ผิดค่ะ คนหลายใจผิดค่ะ
อ้าตอบคนหนึ่งเหรอเด้อ
ไหนล่ะไม่เห็นมีใครติ๊กข้อหนึ่งเลย
นี่ เอาหนูตีแล้วหนูก็ลบออก
อ่า เธอเปลี่ยนใจไง บอกแล้วว่าอย่าหลายใจ
บ่
เฟรมหลายใจวะ
เอามาดูข้อสี่ Ryan said we could have a, a look at the photo album and explain เอาข้อไหนดีคะ It has
ผู้ใดละเฮ็ดอีหยัง
อะไรลูก
แบะ
They had got
นี่
หรือ
ทับข้อสามไว้
เอาข้อสามเหรอ ยอดเอาข้อไหนนี่
ตัวข้อสามลูกบอกก่อนสัน
สองครับ
อ๋อ ยอดเอาสองอ่าโอเค เฉลยนะ เฉลยนะ
ข้อหนึ่งผิด
ผิด <laughs> ข้อสองผิด
ผิด
ข้อสาม
ข้อสามนะ
ถูก
เอาสาม
อ่า
ว่าเอาข้อสามกันแล้ว
อืม เพราะว่า it ในที่นี้หมายถึง
กูได้ละเฮ็ดลูกศร
photo album ไงลูก มันมีอันเดียว
เออไป
นะคะ
สอนเราสู่
ให้ลูกศรเบิ่ง
ไอ้ลูกศรบ่เป็นหยังลูก เขาเขาจิ้มอยู่ข้างนอกเขาบ่ได้เฮ็ดให้เขาบ่เฮ็ดให้ช่อยบังเบิดอ้าวข้อสุดท้ายแล้ว
เรานี่แหละทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
ดูดีๆ ลูกดูดีๆ
นี่
มันเป็น took
ออก
took มันจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นคนกัน
เมื่อกี้ past sim past sim พี่ พี่เป้พี่เป้พี่ทีมจำได้ไหม
ไผล่ะเฮ็ดอะไร
past sim ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก
พัดคอน
อีกอันนึงอีกอันนึงเธอไปอีกน้อยนึงเป้ไอ้เฟม
บ่ฮู้
มันเป็น past per
เฟก
ใช่ past perfect
เนี่ยก็ได้พี่เนาะ
อ่ะเฉลยนะเฉลยนะ
Perfect
พาสเพอร์เฟก
เออ past perfect เฉลยนะ ข้อหนึ่ง
เนศาครับ
ผิด ข้อสองถูก
ผิด
เอนุ่นบอกว่าเขาเห็นร่างสังเฮาเขาแล้ว
ส่ำนี้ก็ม่วน
<laughs> จังสิกระมวลบ่เพียมบอก
ว้ายทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก
กูเลยล่ะเฮ็ดเอาเลย
อ่าอ่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วลูก ข้อสุดท้ายเอาฟังนะ ฟัง teacher นะ ใครทำผิดข้อ A ไม่มีสิทธิ์ไปทำข้อ B โอเคไหมลองดู
ฮึ
โอเคนะแม่เอ่อ
ใครทำผิดข้อ
อ้าว
เอลี่บอกว่า
เอ ไม่มีสิทธิ์ไปทำข้อ
เอลี่บอกว่า Mary Mary used Dad's credit card to buy clothes and I don't
บี
เราบ่ฮู้นำ เว้ย
think Dad will be very happy ได้ยินไหมลูก Ellie informed her mom that Mary Ellie ก็เลยไปบอกแม่ว่า
ได้ยินค่ะ
Mary น่ะ ใช้ credit card ของพ่อไปซื้อเสื้อผ้า และฉันก็คิดว่า พ่อได้ยินเรื่องนี้พ่อต้องไม่ happy แน่เลยว่า Mary น่ะขโมยการ์ดพ่อไปใช้แหมดังนั้นเอลลี่จะไปบอกแม่ว่ายังไง
ไปต้องอยู่
<laughs> Use that
ไผล่ะพี่คนหนึงเอาแล้วเบิ่ง
ไผขีดข้อสองไว้อะ แนมบ่เห็นข้อหนึ่งอะ
บ่ให้เบิ่งนำดอก
ติ๊กเอาก็เอ่ยจุดก็พอมั้งลูก
แก้
เออหมูเนี่ยบ่เห็น
อ้าว โอ้ยขี้ดีเนาะบ่สอนมันเนาะมันสิผิด
ข้อหนึ่งน่าจะเป็น had used had used the dads
ตอบข้อสองเด้อครู
ค่ะค่ะ
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้จิ้มหลายแห้ง
นี่นี่นี่ไลฟ์
โอ้ยทันทิตา
เอาทั้งสามขอไปเลยเฟรม
โอ้ย
ไอ้มันรู้ตัวมาอีหน่อยเด้อ
เดี๋ยวนะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ถ้าอันไหนหนู ถ้าข้อนี้หนูตอบผิด หนูไม่มีสิทธิ์ไปตอบข้อ B โอเคไหม
โอเค
โอเค
ค่ะโอเคค่ะ
เฮ้ย เฟรมมันแท่งหลายแห้งเว้ยข้อนี้
ข้อสอง
ข้อหนึ่งถูกไหม
ไม่เสียเอาสุขอเลยเดี๋ยวนะครู
ข้อหนึ่งถูก ใครฆ่าสีดำคนนั้นถูกคนเดียว <laughs>
<laughs>
ใจร้ายมากใคร
หนู
อีนู่นบ่บอกหมู่
พารากิฟค่ะ
ไอ้นุ่น <laughs> แกโดนแกโดนไอ้เฟรม
มึงเฮ็ดข้อสองเบิ่งเออมึงเฮ็ดข้อสี่เบิ่ง
<laughs> แกโดนไอ้เฟรมไล่ฆ่าแน่ <laughs> เอาไอ้นุ่น แกเป็นความหวังเดียว ข้อ B นุ่นตอบว่าอะไร
บ่ต้องซื้อปากไกลเด้คือละทงไปนี่
เออ
อุ้ยอุ้ยเอาแป๊บนึงขอเอาไหม
ตอบข้อไหน
ไปกินเขาว
เอาขอสอง
เอาข้อสองเนาะ
กินนะแม่
ผู้เฉลยเนอะ
คนหนึ่ง
อ้าวคนนึงถูก
ค่ะ
ไม่มีใครถูกเลยนะคะ อ้าวทีนี้ <laughs> เธอไม่ได้ไปต่อ ทีนี้อ่ะทุกคนมาช่วยกันทำข้อ C และข้อ D อ่ะเข้ามาทำเลยลูก เลือกข้อ C กับข้อ D นะ
เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ
<laughs>
อี
พ่อเนยคนเดียวใช่ไหมเอ้ยพ่อพ่อนุ่นคนเดียว
เด้ก็
อืม
L O V E บ้ามึนเด้เนาะเบิ่งเฮ็ดนำคือกันล่ะ
เอ้ยเขียนเองบอกเองบอกเออ
ที่มันเนอกสูเนาะ
ปี
ป๊าดดนิชาบูชาพันธ์เข้ามาแล้วนะคะ ตอนอีกเหลืออีกห้านาทีอีกไม่กี่นาทีสุดท้าย มีข้อสุดท้ายแล้วนะ <laughs> อ่ะครูจันเฉลยแล้วกัน ถ้าจะเละแล้วแหละ อ่า ตอบข้อโอ้ย
อืม
ผิดข้อสองล่ะ
โอ้
ถูกข้อสองนะคะ
เย้ถึง
ป๊าดเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำข้อต่อไปนะนี่
อาสู
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยสูเอ้ย
ลบแม่ลบแม่
ลบแล้วคุณครูลบแล้ว
เปล่าทำนะ
คุณครูลบแล้วค่ะ เอาล่ะข้อสุดท้ายช่วยกันตอบว่าอะไรดี That will be very happy จะใช้คำว่าอะไร
ขอพี่ขอพี่ขอสุดท้ายพี่เอ้าขีดยังล่ะบ่หันน่ะ
ขอสามขอสาม
อืม
อ๋อ
เขียนหยังวะ
เสียงหยัง
ไปเลี้ยงนก
<laughs>
กูเลี้ยงเฟรมกูเลี้ยง
ที่พิมพ์คือบ่เข้าว่าสู
ใช่แค่นี้ยังนกไม่พอเหรอจ๊ะ <laughs> ยังเลี้ยงนกอีกเหรอ
ยังค่ะ
<laughs> อ่าเฉลย ขออนุญาตเฉลย
เอาคือมีแตะคนกาขอสามเด้อบัดนี้ขอสาม
ผิด สองไม่มีคนกล้าถูก
ไม่เอาขอได้ว่ามีคนตายเดี๋ยวมันสิดึก
บรรลุนการสุขอ
ผมกะผมใช้ผมใส่ลูกศรข้อสองนี่
ผมใช้ลูกช้อน ผมใช้ลูกช้อน
ผมอยากก็จะสองนี่
<laughs> อ่าขออนุญาตเปิดกล้องทุกคนนะคะ
แต่
ขออนุญาตเปิดกล้องทุกคน โอ้ยคิดถึงลูกมากเลยโอ้พี่ตะพูตาหักตุปูติปีเลยดูพี่ตะพูตาหัก ดูพี่ยอด พี่ยอดต้องการสปอตไลท์ด่วนนะลูก <laughs>
นะฮะ
เพราะมันหนาวครับหนาว
บอกอย่างมันขอแม่มาขาย
นันทิชาบูชาพันธ์
บอกอย่างมัน อย่ามันรักของแม่มันกลัว
อยาก ไปหาหมองมือคือบัง
ก็ไหนไหนไหนดูหน้ากันหน่อยอาเสร็จแล้ว
ก่อน
เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกเป็นยังไง สนุกไหม แค่นี้แหละคลาสครู สนุกไหมคะ
อยากอยากไปโรงเรียน
อยากไปโรงเรียน วันมาเรียนอ่ะ ขอให้เข้าเรียนจริงๆนะไอ้เฟรม
อ้าว พี่นุ่นเด้อมา
อ่างั้นวันนี้คุณครูขอจบคลาสเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบาย
บาย
นะ แล้วเจอกันดูแลตัวเองพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะคะ
บาย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอาออกไปไหนเอาเอาเอา